นี่ครับทุกคนน้ำเดือดได้ตีนะครับใส่ไปเลย ใส่ไปเลยครับทุกอย่างลงไปในหม้อเดียวกันหมด สวัสดีครับทุกคนครับปากันทำเราครับครัวเมืองรถม้าครับผมเพื่อนๆนี่ครับวันนี้วัตถุดิบของเขาครับนี่ผมได้นี่มาครับไอเศษเนื้อโคขุนครับผมงามๆนะครับแล้วผมก็ซื้อไส้ไส้อ่อนวัวมาเพิ่มครับแล้วก็เอ็นแก้วครับเดี๋ยวให้ตุ๋นนะครับ ดูครับ เศษเนื้องามๆนะครับเพื่อนๆดูกะดูกะ อือหือ นี่ครับตุ๋นมาเหมาะเลยครับตุ๋นไว้สักสามชั่วโมงครับเพื่อนๆไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยทุกคน นี่ครับทุกคนเครื่องของเขาครับนี่อบเชยครับ นี่เกากี้ นี่ซื้อเครื่องก๋วยเตี๋ยวน้ำใสมาครับเนี่ยมันก็มีคา มีอันเนี้ยอันนี้ห้องจำโหก <laughs> แล้วผมก็เนี่ยครับ นี่แล้วก็เกลือครับผม แล้วก็นี่ครับโปรยกัก หากผักชีครับกระเทียมตุบตุบตุบครับมาเดี๋ยวเราไปใส่หม้อกันเลยเพื่อนๆน้ำเดือดแล้วครับทุกคน ใส่เครื่องเทศทุกอย่างลงไปนะครับนะ ใส่ใบเตยครับผม หุ้ยชุบปิดไว้ครับนะล้อมสักกำครับผม นี่ครับทุกคนน้ำเดือดได้ตีนะครับใส่ไปเลย ใส่ไปเลยครับทุกอย่างลงไปในหม้อเดียวกันหมด อันนี้ก็ต้มละไว้อย่างเดียวครับเพื่อนๆรออย่างเดียวนะนี่นะ <laughs> ละไว้นี่เลยครับไม่ต้องไปสนใจครับต้มแต่ปอลืมนะครับสามชั่วโมงน้ำมันมากลนนะครับเพราะว่ามันจะติดหม้อมันจะไหม้ครับผมเพื่อนๆละไปเลย แถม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 เปิดฝาดูก่อนครับทุกคน ตอนนี้ก็ทำการตักฟองออกครับผม เป็นฟองที่ตักออกไปเลยครับ หอมมากเพื่อนๆตอนนี้ อันนี้คือเอ็นแก้วครับผม นี่ไส้ครับ แล้วก็นี่พวก เนี่ยครับผม หอมมากเพื่อนๆเครื่องเทศออกมาโอ้โหกินสุดๆต้มละวันนี้ครับผม มาทุกคนทำซอสอเนกประสงค์ครับ อันนี้คือน้ำตาลกรวดครับผม ผมใส่น้ำมันงาไปครับ เพิ่มความหอมครับผม แล้วก็ ผงปรุงรสครับ ใส่ไปเลย นี่ใส่ซีอิ๊วดำลงไปครับ เพิ่มสีสันครับ นี่ซอสหอยครับ ไปเลย ซอสอเนกประสงค์ครับ ทำง่ายนิดเดียว มีอย่างกระใส่เข้าไปนะ <laughs> นี่ครับ แม็กกี้ครับผม ล้ำบัลล้ำเดี๋ยวกระหู้ <laughs> น้ำปลาครับ แค่นี้ครับเพื่อนๆ ไปเดี๋ยวเราไปใส่ในหม้อของเขากันเลยครับ นี่ครับทุกคน ซอสอเนกประสงค์ของเขาครับ ใส่ไปเลย แป้งตะกี้นะครับ <laughs> ใส่เข้าไป อย่างนี้คอนอยู่นี่ ซอส นี่ สีสันเริ่มมาแล้วเพื่อนๆ นี่ แล้วก็ตุ๋นละไว้เนี่ยครับแถมสักสองชั่วโมงครับ เมนูนี่มันจะไปยากอย่าง ดูไส้ของเขาครับ ดูไส้ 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 นี่ นี่ครับ เอ็นแก้ว เม็ดอะไรเนี่ย เอ็นแก้วเนี่ย อืม นี่ครับ แล้วก็พวกเนื้อของเขาครับ อืม น่ากินครับทุกคน มาครับทุกคน นี่ เนื้อตุ๋นครับเนี่ยเป็นข้าวราดหน้าเนื้อตุ๋นครับ กับน้ำพริกนี่ครับ ใส่หอมแดง หอมขาวพริกน้ำปลาครับ ราดไปเลย อือหือ อันนี้คือเอ็นแก้วเด้งๆเปื่อนๆ อืม มายอก อือหือ อืม เหมาะ อันนี้ อันนี้ไส้เพื่อนๆ มา กับน้ำจิ้มเขานี่ครับ เด็ดมาก ทุกคน กินข้าวแรงครับ เนี่ยมาตอนกินมาค่ำครับผม อือหือ ผักขึ้นช่าย เนาะ อืม มีทั้งไส้ทั้งเนื้อตุ๋นนี่เนื้อตุ๋น คำใหญ่ๆโตๆชิ้นใหญ่ๆล้ำแต่นะเพื่อนๆ อืม นี่ครับเห็นไม่รู้แล้วครับทุกคนข้าวหน้าเนื้อตุ๋นครับเขาตุ๋นเนื้อเราไว้ครับเรามาราดข้าวหุงนะครับทำน้ำจิ้มนะครับง่ายๆจะได้ก็ฝากทุกคนติดตามเพจนะครับครัวเมืองรถม้าครับผมแล้วปะกันใหม่คลิปต่อไปครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับคนครับ